<chuckles> เผ็ด ไม่ไหวไม่ไปเอาอีกแล้วเว้ยอืมแต่กิน เอ่อ กินแต่มะเขือเทศคุณโยม เดี๋ยวต้องตำมะเขือเทศให้แล้วอย่างนี้เนี่ย เนาะ อืม นะคุณน่ากอดคุณโยม นะใกล้หน้าหนาวแล้วนี่ เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้ เอ่อพี่หอยกอดสักทีนึงคุณโยมพี่หอยลองกอดดูสิ พี่หอยไม่รักจริงคุณโยมดูดิโอ้โหหลวงพี่หอยไม่รักจริงไม่กอดจ๋อดูดิขนาดนอนอ้อนขนาดนี้คุณโยม
<laughs> โอ
นอ้นอ้อนนอนอ้อนคุณโยม
ย
นอนอ้อนเลยนะเนี่ยเนี่ยนอนอ้อนแล้วเนี่ยขนาดนี้ยังไม่ยังไม่
คิดถึงคิดถึงคิดถึงไม่ได้เจอกันหลายวันคิดถึงเลยสิ
ยังไม่ยอมกอดน่ะคิดดูสิ โอ้โหแสดงว่า ไม่รักจ๋อหรือมั้งนะจ๋อเนาะ
คิดฮอดบ่จริงเลยจ๋อ
นอนสบายสบาย อืม <chuckles> อืมหมูเด้งเลยเนี่ย อืมมันหมูเด้งเลยเนี่ยโยมมันเป็นแบบหลอนๆอย่างเงี้ยมันหมูเด้งโยม <chuckles> เออ อย่ามาจับหนูนะ <chuckles> งำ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  <chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้ซบสบงใหม่หลายวันนะจ๋อ
ที่นี่ร่มรื่นคุณโยมนะร่มรื่น จ๋อกินนะคุณโยมนะจ๋อกินส้มตำนะแต่แต่ต้องไปต้องไม่เผ็ดคุณโยมก็สั่งนิ่มไปแล้วบอกไม่เผ็ดนะคำว่าไม่เผ็ดก็คือไม่เผ็ดคุณโยมนิ่มก็จัดมาเต็มเลยโยมอืม
เจริญพรโยมสมจิตนะครับ
เล่นจ๋อคืนอ่ะเพราะวันนั้นจ๋อกัดนิ่ม <chuckles> หลับตาพิม ดื้อเว้ย อาจารย์กอดจ๋อให้ดูก่อน
อืม
อ๋อ มันต้องมีมีมีตัวช่วยก่อน
<laughs> คุณเลิศประเสริฐ
<laughs>
มณีเด้ง คุณเลิศประเสริฐมณีเด้งสาธุครับ
ไหน หืม ไหนลูก โอ้คันตรงนี้เหรอคันตรงนี้เออคันตรงนี้คันตรงนี้เออ้
อืมโอ ยจะมันยากมันซา
นี่นะ เออ <chuckles> ท่านประธานจ๋อของเรา
สวัสดีคนทุกท่าน
ชีวิตมันสบายจังเว้ย ชีวิตสบายจัง <chuckles> สำนี้ก็ยังอุตส่าห์หนีเที่ยวนะอืม
เจริญพรโยมอาเกนแดน เกนเดน
ไปข้างนอกก็โดนก็ตีไปอะไรก็ไม่มีกิน ก็ยังจะอยากไปนะ หายไปอยู่บ้านโยมมาคุณโยมนะมืออ่าแผลที่มือคุณโยมมันเป็นเป็นแผลเก่าแต่นานนะ อ่าพระอาจารย์ได้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า ไหมคะจ๋อยังไม่เคยฉีดนะคุณโยมนะยังไม่เคยฉีด อ๋อขี้เต็มตูดเหรออ๋อหลวงพี่หอยจัดการหมดแล้วโยมหลวงพี่หอยเลียหมดแล้ว <chuckles> ปูปลาร้าคุณโยมปูปลาร้า นะ นอนแบบฟินๆคุณโยมนะ เพราะว่า
ใช้ถุงมือกัน
คันตรงนี้คันตรงนี้ครับคันตรงนี้ครับโอ้โหต้องบอกนะ บรรยากาศคุณโยมเนี่ยตรงนี้ก็เป็นฝั่งสระนะตรงนี้ก็เป็นฝั่งสระนี่ก็จะมีน้ำมีนี่ด้วยน้ำตก
อือฮึ
ต่างๆเพราะฉะนั้นจอก็จะ
หลวงพี่ไม่ได้เชิญจอกลับบ้านพระอาจารย์เหรอคะ
สบายสบายคุณโยมอยู่ที่นี่ นะ ระวังนิ่มแปลงร่าง <laughs> บอกให้ไปฉีดยาไม่ยอมไปฉีดนะโยมนิ่ม
พระอาจารย์มีจิตเมตตาต่อสัตว์ ประธานจ๋อมาใช่ครับ
น่าจะกอดได้อยู่คุณโยมแต่ยังไม่แน่ใจแค่นั้นเองนะ
<laughs> จะไม่แน่ใจเลย
<laughs> แต่ว่ากัดหลวงพี่หอยไม่เข้านะคุณโยมนะกัดหลวงพี่หอยไม่เข้าไม่เชื่อลองให้ลองให้กัดอีกดิ
<coughs>
นะ <laughs> ใช่ไหมอืม
<laughs>
อ๋อ
ผมเห็นไอ้ในอยู่ในไอ้นะครับถุงมือยาวขาดนี่เลย เป็นสีเหลืองคล้ายๆกับถุงมือเชื่อมฮะถุงมือเชื่อมเหล็กแต่แขนยาวยาว
ใช่เขาส่งมาเขาส่งมาให้
ยาวมาก
อ่านั่งเป็นอะไรลูกหืม
เป็นยังไง
เป็นอะไร หืมเขาไม่เกาให้เหรอโอ้ยลุกขึ้นนั่งแล้วเว้ย น่าจะกอดได้นะคุณโยมนะ แต่เพียงแค่ว่า ยังไม่อยากยังไม่ได้ลองกอดดู เนี่ยเหมือนคันนะคุณโยมน่าจะเอาไปฉีดยาเนาะ น่าจะ ฉีดยาสลบแล้วก็ไปเอ่อ เอาไปฉีดยา นะ เอาฉีดยาไหมลูก อ๋อ แผลที่ท้องจ๋อว่าไม้ทิ่มทาเบต้าดิโอ้ทายากคุณโยมนะวันนี้เอาไอ้นั่นน่ะรูปรูปขนเฉยๆอ่ะ โอ้โหยิ้มให้อย่างเดียวเลยอ่ะ
<chuckles>
จะเล่นเราอย่างเดียว
ไปหาตำบักหุ่งไว้เจ้ะ
พยายามอุตส่าห์อีกนะคุณโยมนะเอาเอาเอาโอ้โหกินนะโยมกินนะกินนะอย่าว่าไม่กินนะโอ้โห
ความพยายาม
น่าหยิบกินมั่มมั่มเลย <laughs> เออเป็นยังไงล่ะอู้เขียวดังกบกบด้วย อืม เออโอ้
อืมอุ้ย
เฮ้ยเขียวดังนี่ว่ะ
แซ่บ